คนที่มี mindset แข็งแกร่งมักจะไม่ทำเก้าสิ่งนี้ เพราะพวกเขามีวินัยทางความคิดและอารมณ์ที่ดี ซึ่งช่วยให้พวกเขารับมือกับความท้าทาย และความล้มเหลวได้อย่างมีประสิทธิภาพ เก้า สิ่งที่คน mindset แข็งแกร่งไม่ทำหนึ่งไม่โทษโชคชะตาหรือคนอื่น พวกเขารับผิดชอบชีวิตตัวเอง และไม่เสียเวลาคร่ำครวญกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้คนที่มี mindset แข็งแกร่งเข้าใจว่า ชีวิตของเราเป็นผลลัพธ์จากการตัดสินใจและการกระทำของเราเอง พอวกเขาจะไม่เสียเวลาคร่ำครวญว่า ทำไมเรื่องแย่ๆถึงเกิดขึ้นกับฉัน หรือฉันล้มเหลวเพราะคนอื่นแทนที่จะโทษโชคชะตาหรือสิ่งรอบตัวพวกเขาเลือกที่จะรับผิดชอบชีวิตของตัวเอง และมองหาทางแก้ไขมากกว่าการตำหนิไม่โทษโชคชะตาหรือคนอื่น ไม่ได้แปลว่า เราต้องแบกรับทุกอย่างไว้คนเดียวแต่หม หมายความว่าเรายอมรับความจริงว่า เราเป็นผู้กำหนดเส้นทางชีวิตของเราเอง และเลือกที่จะลงมือทำแทนที่จะจมอยู่กับคำตำหนิและข้ออ้าง สอง ไม่กลัวการเปลี่ยนแปลงพวกเขายอมรับและปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลง เพราะรู้ว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นโอกาสในการเติบโตคนที่มี mindset แข็งแกร่งเข้าใจว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ และเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตพวกเขาไม่ต่อต้านมันหรือปล่อยให้ความกลัวมาขวางกั้นโอกาสใหม่ๆ แต่จะเรียนรู้ปรับตัวและใช้มันเป็นโอกาสในการเติบโตแทนที่จะกลัวและยึดติดกับความคุ้นเคยพวกเขามองว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นความท้าทายที่สามารถสร้างโอกาสใหม่ๆได้คนที่ไม่กลัวการเปลี่ยนแปลงเขาคิดกันแบบนี้มองการเปลี่ยนแปลงเป็นโอกาสแทน นอที่จะคิดว่าถ้าฉันเปลี่ยนแล้วมันจะแย่ลงล่ะพวกเขาคิดว่าถ้าฉันเปลี่ยนแล้วมันจะดีขึ้นหลับปรับตัวเร็วและมองหาทางออกแทนที่จะจมอยู่กับความกังวลพวกเขาจะมองว่าฉันจะปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ใหม่นี้ได้อย่างไรเข้าใจว่าความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จพวกเขารู้ว่าการเปลี่ยนแปลงอาจทำให้ล้มเหลวได้แต่ความล้มเหลวคือบทเรียนที่นำไปสู่ความสำเร็จโฟกัสที่สิ่งที่ควบคุมได้พวกเขาไม่เสียเวลาต่อต้านการเปลี่ยนแปลงที่ควบคุมไม่ได้แต่เลือกที่จะโฟกัสที่สิ่งที่ทำให้ตัวเองก้าวไปข้างหน้าการเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่อง องค์ธรรมชาติคนที่มี mindset แข็งแกร่งไม่กลัวมันแต่เลือกที่จะปรับตัวเรียนรู้และใช้มันเป็นโอกาสในการเติบโตถ้าคุณไม่เปลี่ยนแปลงโลกก็จะเปลี่ยนแปลงคุณ ดังนั้นจงเป็นฝ่ายควบคุมการเปลี่ยนแปลงแทนที่จะปล่อยให้มันควบคุมคุณ สาม ไม่เสียเวลาหมกมุ่นกับอดีตพวกเขาเรียนรู้จากอดีตแต่ไม่ยึดติดกับมัน เพราะรู้ว่าการจมอยู่กับอดีตจะไม่ช่วยให้ชีวิตดีขึ้น คนที่มี mindset แข็งแกร่งรู้ว่าอดีตเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้แต่ปัจจุบันและอนาคตยังอยู่ในมือของเราพวกเขาไม่เสียยอเวลานั่งคิดวงเวียนถึงความผิดพลาดความเสียใจหรือสิ่งที่ควรทำแต่ไม่ได้ทำแต่เลือกที่จะเรียนรู้จากอดีตแล้วก้าวต่อไปเทคนิคเลิกหมกมุ่นกับอดีตยอมรับว่าอดีตเปลี่ยนไม่ได้แต่เราสามารถเปลี่ยนวิธีคิดและใช้มันเป็นบทเรียนฝึกสติโดยโฟกัส ที่ปัจจุบันฝึกสมาธิหรือจดจ่อกับสิ่งที่ทำในปัจจุบันเปลี่ยนคำถามที่ถามตัวเองแทนที่จะถามทำไมฉันถึงท้อ มัมแบบนั้นให้ถามฉันจะเรียนรู้อะไรจากมันลงมือทำอะไรใหม่ๆ สร้างเป้าหมายใหม่ เพื่อไม่ให้สมองจมอยู่กับเรื่องเก่าๆ ให้อภัยตัวเอง และก้าวต่อไปไม่มีใครสมบูรณ์แบบทุกคนเคยทำผิดแต่เราสามารถพัฒนาตัวเองได้อดีตคือสิ่งที่เราควรเรียนรู้ไม่ใช่ที่ที่เราควรอยู่คนที่มี mindset แข็งแกร่งไม่ปล่อยให้อดีตควบคุมชีวิตแต่ใช้มันเป็นบทเรียนเพื่อสร้างอนาคตที่ดีกว่าจงใช้พลังของคุณไปกับสิ่งที่สร้างอนาคตแทนที่จะเสียเวลากับสิ่งที่แก้ไขไม่ได้แล้ว สี่ ไม่ยอมให้ความกลัวมาควบคุมชีวิตพวกเขาเผชิญหน้ากับความกลัวและใช้มันเป็นแรงผลักดันแทนที่จะปล่อยให้มันเป็นอุปสรรคคนที่มี mindset แข็งแกร่งเข้าใจว่า ความกลัวเป็นสิ่งธรรมชาติของมนุษย์แต่พวกเขาไม่ปล่อยให้มันหยุดยั้งหรือควบคุมการกระทำของตัวเองพวกเขาเผชิญหน้ากับความกลัวอย่างมีสติ และใช้มันเป็นแรงผลักดันในการเติบโตแทนที่จะหลีกหนีจากมัน เทคนิคในการจัดการกับความกลัวระบุและทำความเข้าใจกับความกลัวการรู้ว่า เรากลัวอะไร ทำให้เราสามารถรับมือได้ดีขึ้นเช่นถ้ากลัวการล้มเหลวคิดว่าสิ่งที่เราจะเรียนรู้จากมันคืออะไรแบ่งความกลัวออกเป็นขั้นตอนเล็กๆแทนที่จะมองการเปลี่ยนแปลงแหล่เป็นสิ่งที่น่ากลัวให้แบ่งมันออกเป็นขั้นตอนเล็กๆที่สามารถจัดการได้ฝึกทักษะใหม่ๆความกลัวมักเกิดจากความไม่รู้หรือความไม่มั่นใจการฝึกทักษะใหม่ๆ ทำให้เรามีความมั่นใจ ในการเผชิญหน้ากับสิ่งที่กลัวลงมือทำทันทีความกลัวมัก จะลดลงเมื่อเราลงมือทำสิ่งนั้น การเริ่มทำอะไรใหม่ๆทันทีช่วยลดความกังวลและกลัวมองว่าความกลัวคือโอกาสในการพัฒนาเปลี่ยนมุมมองจากฉันกลัวที่จะล้มเหลวเป็นฉันกลัวแต่ฉันจะเติบโตจากสิ่งนี้ความกลัวไม่ควรจะควบคุมชีวิตเราคนที่มี mindset แข็งแกร่งไม่ยอมให้ความกลัวเป็นอุปสรรคในการทำสิ่งที่ต้องการพวกเขาเลือกที่จะเผชิญหน้ากับความกลัวและใช้มันเป็นเครื่องมือในการพัฒนาตัวเองความกลัวไม่ใช่สิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยงแต่เป็นสิ่งที่ต้องเรียนรู้และก้าวข้าม ห้า ไม่พยายามทำให้ทุกคนพอใจพวกเขาเข้าใจว่า ไม่มีทางทำให้ทุกคนพอใจ และเลือกโฟกัสที่เป้าหมายของตัวเองมากกว่าความคิดเห็นของคนอื่น คนที่มี mindset แข็งแกร่ง เข้าใจว่า เราไม่สามารถทำให้ทุกคนพอใจได้ และไม่จำเป็นต้องทำเพื่อให้ได้รับการยอมรับจากทุกคน พวกเขารู้ว่าการพยายามทำให้ทุกคนพอใจ อาจทำให้เราหลงทางจากเป้าหมายที่แท้จริงของตัวเอง เพราะจะต้องเสียสละความต้องการของตัวเอง เพื่อพอใจผู้อื่น และอาจนำไปสู่ความเครียด หรือความไม่พอใจในตัวเองการไม่พยายามทำให้ทุกคนพอใจ ไม่ได้หมายความว่า เราไม่ใส่ใจความรู้สึกของผู้อื่น แต่หมายถึงการเลือกที่จะยึดมั่นในตัวเอง และทำสิ่งที่สอดคล้องกับค่านิยม และเป้าหมายของตัวเอง โดยไม่ให้ความคิดเห็นของคนอื่น มามีอิทธิพลมากเกินไปการทำให้ตัวเองพอใจสำคัญกว่าการทำให้ทุกคนพอใจ จึงงอเป็นการเรียนรู้ที่จะเลือกทำสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเองแทนที่จะต้องยอมเปลี่ยนเพื่อคนอื่น คนที่มี mindset แข็งแกร่งรู้ว่าความสำเร็จของคนอื่นไม่เกี่ยวข้องกับความสำเร็จของตัวเอง พวกเขาไม่เปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น และไม่รู้สึกอิจฉาหรือมีความรู้สึกเชิงลบเมื่อเห็นคนอื่นประสบความสำเร็จ พวกเขาเห็นความสำเร็จ จากของผู้อื่นเป็นแรงบันดาลใจ และโอกาสในการเรียนรู้มากกว่าการทำให้ตัวเองรู้สึกด้อยกว่าการไม่อิจฉาความสำเร็จของคนอื่น เป็นการเรียนรู้ที่จะโฟกัสที่ตัวเอง และเห็นความสำเร็จของผู้อื่น เป็นแรงบันดาลใจมากกว่าที่จะรู้สึกด้อยหรืออิจฉาทุกคนมีเส้นทาง และประสบการณ์ที่แตกต่างกันเราไม่จำเป็นต้องเปรียบเทียบตัวเองกับใคร เพราะความสำเร็จของเราเป็นของเราเอง หก ไม่อิจฉาความสำเร็จของคนอื่น พวกเขามองความสำเร็จของผู้อื่น เป็นแรงบันดาลใจแทนที่จะรู้สึกอิจฉาการที่คนที่มี mindset แข็งแกร่ง ไม่อิจฉาความสำเร็จของคนอื่น หมายถึงพวกเขารู้ว่าความสำเร็จของงอผู้อื่น ไม่เกี่ยวข้องกับคุณค่าของตัวเอง และพวกเขาเลือกที่จะมองความสำเร็จของคนอื่น เป็นแรงบันดาลใจแทนที่จะรู้สึกอิจฉาพวกเขาเข้าใจว่าแต่ละคนมีเส้นทางและอุปสรรคที่แตกต่างกัน และการเปรียบเทียบความสำเร็จกับผู้อื่น จะทำให้เสียเวลาและพลังงาน การไม่อิจฉาความสำเร็จของคนอื่น คือการเลือกที่จะโฟกัส ที่การพัฒนาตัวเอง และยอมรับความสำเร็จในรูปแบบของตัวเอง โดยไม่ต้องเปรียบเทียบกับใคร เพราะทุกคนมีเส้นทางชีวิต และประสบการณ์ที่แตกต่างกัน การเห็นความสำเร็จของคนอื่นเป็นแรงบันดาลใจจะช่วยให้เรามีแรงขับเคลื่อนในการทำตามเป้าหมายของตัวเอง เจ็ด ไม่ยอมแพ้หลังจากล้มเหลว พวกเขามองว่าความล้มเหลว เป็นบทเรียนและโอกาสในการพัฒนาแทนที่จะยอมแพ้คนที่มี mindset แข็งแกร่งเข้าใจว่าล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ และไม่ใช่จุดจบ พวกเขาจะไม่ยอมแพ้เมื่อเจออุปสรรคหรือความล้มเหลว แต่จะมองมันเป็นโอกาสในการพัฒนาตัวเอง และเดินหน้าต่อไปพวกเขามีความเชื่อว่าความล้มเหลว ไม่ใช่สิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยงแต่ มันคือประสบการณ์ที่ช่วยให้เราเติบโตและใกล้เคียงกับเป้าหมายมากขึ้น การไม่ยอมแพ้หลังจากล้มเหลว เป็นการมี mindset ที่ยืดหยุ่น และเปิดรับการเรียนรู้จากความล้มเหลว ว่าเพราะความล้มเหลวไม่ใช่สิ่งที่ควรกลัวแต่เป็นโอกาสในการพัฒนาตัวเอง และเติบโตคนที่ไม่ยอมแพ้จะใช้ความล้มเหลว เป็นประสบการณ์ในการปรับปรุง และพยายามต่อไปจนกว่าจะประสบความสำเร็จ แปด ไม่ใช้พลังงานไปกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้พวกเขาโฟกัส ที่สิ่งที่สามารถควบคุม ได้เช่นความคิดการกระทำและการพัฒนาตัวเองคนที่มี mindset แข็งแกร่งรู้ว่าบางสิ่งบางอย่างเราไม่สามารถควบคุมได้เช่น สถานการณ์ภายนอกหรือพฤติกรรมของคนอื่น พวกเขาจะไม่เสียเวลาและพลังงานไปกับการพยายามควบคุมสิ่งเหล่านั้น แต่จะมุ่งเน้นไปที่สิ่งที่สามารถควบคุมได้เช่นการควบคุมตัวเองความคิดและการกระทำของตัวเอง สิ่งนี้ช่วยให้พวกเขามีความสุขและประสบความสำเร็จ ในระยะยาว เพราะพวกเขาไม่ปล่อยให้สิ่งที่ไม่สามารถควบคุม ได้มากวนใจ และทำลายสมดุลชีวิตการไม่ใช้พลังงานไปกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้คือการเลือกที่จะโฟกัสที่สิ่งที่เราสามารถควบคุมได้เช่นความคิดการกระทำและทัศนคติของตัวเองแทนที่จะเสียพลังงานไปกับสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุม เช่นความคิดหรือการกระทำของคนอื่น การมี mindset แข็งแกร่ง ทำให้เราสามารถจัดการกับความท้าทาย ในชีวิตได้ดีขึ้น และยังคงรักษาความสงบในใจ เก้า ไม่หยุดพัฒนาตัวเอง พวกเขามองว่าการเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุด และหมั่นพัฒนาตัวเอง ทั้งทางกายจิตใจ และสติปัญญาการไม่หยุดพัฒนาตัวเองหมายถึงการมี mindset ที่มุ่งมั่นในการเรียนรู้ และเติบโตอย่างต่อเนื่องไม่ว่าคุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตแค่ไหนแล้ว การพัฒนาตัวเองยังคงเป็นสิ่งที่สำคัญ คนที่มี mindset แข็งแกร่ง จะมองว่าการพัฒนาตัวเองไม่ใช่แค่กระบวนการที่ทำเพียงครั้งเดียว แต่เป็นการเดินทางที่ต้องทำไปตลอดชีวิต พวกเขาเชื่อว่าไม่มีใครที่สมบูรณ์แบบ และทุกคนสามารถเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หรือพัฒนาในด้านต่างๆได้ตลอด ดเวลาการไม่หยุดพัฒนาตัวเองคือการมี mindset ที่มุ่งมั่น ในการเรียนรู้และเติบโตอย่างต่อเนื่อง โดยไม่หยุดที่จะพัฒนาทักษะและความสามารถของตนเองแม้ว่าจะประสบความสำเร็จแล้ว แต่พวกเขาจะยังคงมองหาวิธีในการพัฒนาตัวเอง เพื่อไปสู่ความสำเร็จในระดับที่สูงขึ้น การพัฒนาตัวเองไม่ใช่สิ่งที่ทำครั้งเดียว แต่เป็นกระบวนการที่ต้องทำไปตลอดชีวิตคนที่มี mindset แข็งแกร่ง ไม่ใช่คนที่ไม่เคยล้มเหลว หรือไม่มีความกลัวแต่เป็นคนที่รู้จักควบคุมตัวเองปรับตัวและก้าวข้ามอุปสรรคไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ หากอยากเป็นคนที่มี mindset แข็งแกร่งลองสังเกตตัวเองว่าเผลอทำข้อไหนอยู่ และเริ่มปรับแนวคิดใหม่วันนี้